หกส่วนหนึ่งร้อย มันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก นักเรียนอาจจะเอาหกมาใส่ก่อนแล้วเติมศูนย์ข้างหน้าแล้วแต่วิธีเขียนนะ ได้นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเรียง ดูที่สไลด์นะคะ ทศนิยมที่ขีดเส้นใต้นะคะของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด นะให้ดูแล้วก็ตอบจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด อ่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบสอง สิบสองเนี่ยไม่ต้องลอกโจทย์แค่นักเรียนตอบว่าทศนิยมนะคะจำนวนตัวเลขไหนเนี่ยมีค่าน้อยที่สุด ที่ขีดเส้นใต้นะเอาตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะคะ อันเนี้ยสิบสองขีดเส้นใต้ที่เลขสองขีดเส้นใต้ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ อ่ะ เลขนี้ ยี่สิบสามจุดสี่ อันนี้มันขีดที่เลขสองนะคะอาจจะเยื้องไปเลขสามนิดหน่อยแต่ขีดที่เลขสอง อันนี้ ก็ขีดที่เลขสองเช่นกันยี่สองร้อย สิบสี่จุด สามอันนี้ สิบห้าจุดศูนย์สอง อันนี้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์ ทุกตัวขีดที่เลขสองหมด แล้วเขาให้หาว่าเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด เลขสองมันก็คือเลขสองเลขสองในจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดเข้าใจไหมคะ อ่ะนักเรียนเลขสองในจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ไม่ตอบค่ะตอบเขียนคำตอบลงในสมุด อ่าเลขสองของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดนะ อ่ะ ต่อไปนะ อ่ะอีกข้อหนึ่งอ่ะอันนี้ ข้อที่สองขีดไปที่เลขสามนะคะ มีจำนวนแรกคือสามร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดสามห้า ยี่สิบสาม ศูนย์จุด เก้าสาม แล้วก็ สามสิบหกจุดหนึ่งสอง เลขสามของจำนวนใดนะที่ขีดเส้นใต้มีค่าน้อยที่สุด ให้เลือกจำนวนนั้นนะคะเลขสามจำนวนใดนะเลขสามเนี่ยจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ดูเลขสามของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุด ถ้านักเรียนจะตอบเลขสามของจำนวนสามร้อย สิบสี่ได้ไหม ถ้าเลขสามของสามร้อยสิบสี่ สามในที่นี้มีค่าคือ สามร้อยเลือกให้ดีนะคะ อ่าเสร็จยังคะ เลือกจำนวนให้ถูกนะต่อไปอ่ะทีนี้ข้อต่อไป กลับกันบ้างเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุดอันนี้มีค่ามากที่สุดเมื่อตะกี้มีค่าน้อยที่สุดอ่ามีค่ามากที่สุดคือจำนวนใด พร้อมไหมพร้อมนะอ่าดู ข้อที่หนึ่งนะคะยี่สิบมีจำนวนคือยี่สิบเจ็ด สามสิบสองจุดหนึ่งสี่ ศูนย์จุด สี่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม เอาลงแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง อันนี้มันต้องขีดที่เลขเจ็ดนะ อ่ะทุกตัวขีดที่เลขเจ็ดนะเลขเจ็ดเลขเจ็ดใดอันนี้นะมีค่ามากที่สุด เลขเจ็ดใดนะมีค่ามากที่สุด นะ ต่อไปนะ อีกหนึ่งข้อนะคะ อ่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สองเราขีดเส้นใต้ที่เลขเก้านะคะมันก็คือเลขเก้าใดมีค่ามากที่สุดจำนวนแรกก็คือแปดร้อยนะคะยี่สิบเก้าจุดห้าสองจำนวนที่สอง ศูนย์จุดศูนย์เก้านะคะจำนวนที่สาม ห้าร้อยหก สิบสี่จุดเก้าแปดนะคะเก้าร้อย สิบห้าจุด สี่หกแล้วก็หกร้อยเก้าสิบเอ็ดจุด ศูนย์แปดนะคะเลขเก้าใดนะคะมีค่ามากที่สุด นะคะเลขเก้าของจำนวนใดมีค่ามากที่สุด อ่าเสร็จยังคะ อ่าถ้าเสร็จแล้วมาดูเฉลยสี่ข้อดูซิใครจะถูกหมดเลยนะ เฉลยอันแรกก็คือ นะเฉลยอันที่เป็นจำนวนที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่าน้อยที่สุดก่อนนะอ่ะจำนวนนี้จำนวนไหน มีค่าน้อยที่สุด สิบห้าจุดศูนย์สอง เพราะเลขสองที่เราขีดเนี่ยมันอยู่ในหลักส่วน ร้อยนะ มัน อ่ะข้อต่อไป ข้อที่สองอันนี้เลขสามของจำนวนใด ศูนย์จุดอะไร ศูนย์จุดเก้าสาม เพราะว่าสามที่ขีดนี้อยู่ในหลักส่วนร้อยนะ ต่อไปอ่าเฉลยข้อต่อไปคือเลขโดดที่ขีดเส้นใต้ของจำนวนใดมีค่ามากที่สุดอ่า อันนี้จำนวนใด เลขอะไรเอ่ยเลขเจ็ดของจำนวนใด เลขเจ็ดของ เจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดหกเก่งมากนะคะเจ็ดร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะ ต่อไป ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สองจำนวนใดนะคะ อันนี้คือเก้าเลขที่ขีดคือเลขเก้านะคะเลขเก้าของจำนวนใดมีค่า เก้าร้อย สิบห้าจุด เก้าร้อยสิบห้าจุดสี่หก เก่งมากใครถูกหมดเลยสี่ข้อ ว้าวเก่งมากนะคะ สำหรับคนที่ถูกหมดเก่งมากอ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้ นักเรียนดูตัวอย่างก่อนก่อนที่คุณครูจะให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะ จงเขียนในรูปทศนิยมนะเดี๋ยวการบ้านที่จะให้ไปทำในวันนี้นะคะ มันจะมีอะไรมาให้ มีจะมีโจทย์มาให้แล้วให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขอย่างข้อนี้ สองร้อย สองร้อยกับสามสิบกับห้าหน่วยกับเจ็ด ส่วนสิบกับแปดส่วนร้อยพอเวลาให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนเขียนแค่อะไรคะคำตอบลงไป ข้อนี้มันก็จะอะไรคะ เวลาเขียนเขาบอกว่าสองร้อยนักเรียนอาจจะเขียนเลขโดดลงไปก่อนคือเลขสองร้อยก็ใส่เลขสองกับสามสิบก็ใส่เลข สามกับห้า ห้าหน่วยก็ใส่เลขห้า กับ ทีนี้ส่วนสิบนักเรียนพอรู้ว่าเจ็ดส่วนสิบมันต้องเป็นอยู่ในหลักอะไรทศนิยมแล้วนักเรียนก็ใส่อะไรไปจุดต่อไปนักเรียนก็ใส่ เจ็ดต่อไปนักเรียนก็ใส่ แปดแบบนี้ได้ไหม ได้นะอ่ะอีกหนึ่งข้อช่วยกันอีกหนึ่งข้ออ่ะ ข้อนี้ห้าหมื่นกับ ศูนย์พันกับสามร้อยกับ แปดสิบกับหกหน่วยกับสองส่วนสิบกับเก้าส่วนร้อยพอเวลานักเรียนเขียน เขียนง่ายๆนักเรียนใส่อะไร ห้าก่อนห้าต่อไปศูนย์ต่อไป สามต่อไป แปดต่อไป หก พอทีนี้กลับสองส่วนสิบรู้แล้วว่ามันต้องเป็นถึงขั้นจุดทศนิยมแล้วก็ใส่จุด ใส่ส่วนสิบก็คือสองส่วนสิบก็คือใส่ไปสองกับ เก้า ส่วนร้อย อันนี้ต้องใส่ อะไรด้วย เครื่องหมายด้วยนะคะอันนี้ต้องใส่อะไรมันก็คือ พี่ ลงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณครูจะใส่ อันนี้ต้องใส่อะไรด้วย อ่ะเมื่อตะกี้นี้พอเสร็จแล้วนักเรียนต้องใส่เครื่องหมายอะไรด้วย ใช่ค่ะที่ หลักอะไร หลักมือหลักพันนะมันก็คือ เก้าหมื่นสาม ร้อย นะคะ แปดสิบหกจุด สองเก้า นะเดี๋ยวการบ้านนะคะให้นักเรียนเปิดไปเลยหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำกี่ข้อดี
สอง
สามข้ออ่ะสามข้อ อ่ะข้อที่สี่ใหญ่ข้อที่สามสี่ห้าสามข้อลอกโจทย์ด้วย ข้อสามใหญ่ข้อที่สามขอโทษค่ะข้อสี่ใหญ่นะ จงเขียนในรูปทศนิยมดูดูได้ไหม หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ข้อที่ สามสี่ห้าสามข้อ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สามสี่ห้านะคะ สำหรับวันนี้การบ้านสามข้อเรียนกลับไปทำด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากไว้เท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู